สวัสดีครับ Moto Moment ครับ วันนี้เราอยู่กันกับตรงนี้ครับ EM Milano มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ล่าสุดจาก EM นะครับ ก็สำหรับ EM เนี่ยเป็นแบรนด์ไทยที่เป็นแบรนด์ EV เนี่ยก็จำหน่ายมาหลายปีแล้วนะครับ แล้วก็เป็นแบรนด์ไทยแท้ๆแบรนด์หนึ่งนะครับ ที่นำเอาชิ้นส่วนเข้ามาประกอบในไทย มีโรงงานในไทย เป็นของคนไทยและผลิตจำหน่ายโดยคนไทย คุณภาพสินค้าเนี่ยออกมามากมายหลายรุ่นนะครับ ก็ เพื่อนๆสามารถไปดูประวัติได้ว่าเอ๊ะเป็นยังไง แล้วก็ feedback การขาย feedback ของลูกค้าต่างๆ เป็นยังไง แต่สำหรับผมเนี่ย EM นี่ถือว่าอยู่ในชั้นของแบรนด์ที่น่าเชื่อถือแบรนด์หนึ่งแล้วสำหรับ มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า และโดยที่เฉพาะย้ำอีกทีว่าเขาเป็นแบรนด์ไทยแท้ๆแบรนด์หนึ่งนะฮะ แล้วก็รุ่นใหม่ล่าสุดที่มาเปิดตัวในวันที่ 28 พฤศจิกายนปี 2568 ที่งาน Motor Expo ครับ ก็คือเจ้าคันนี้ครับ EM Milano นะฮะก็เป็นมอเตอร์ไซค์สไตล์สกูตเตอร์คลาสสิกหน้าตาไปทางอิตาลีอิตาลีหน่อยนะครับ แล้วก็สีสันของเขาเนี่ยก็ จะมีอยู่ 2 สี ก็มีสีดำเทาแบบนี้แล้วก็สีขาวนะครับ ก็เนี่ย หน้าตาของเขาให้ดูโปรเจคเตอร์ไฟตรงกลางเนี่ย เห็นอย่างนี้เราก็จะรู้เลยว่าความสว่างเนี่ยชัดเจนแน่นอนครับไหนๆก็พูดถึงไฟแล้วมันก็ควรจะเปิดให้ดูนะครับ เปิดสวิตช์มา มันก็จะเห็นเป็นไฟโปรเจคเตอร์แบบนี้เลยนะฮะแล้วก็จริงๆตรงนี้เนี่ยมันมี daytime running light อยู่ตรงนี้ด้วย ส่วนด้านข้างเนี่ยเขาก็จะเป็นไฟเลี้ยว ทั้งสองข้างแบบนี้นะครับ ใหญ่สว่างชัดเจนมากๆ แล้วมิติของเขาเนี่ยสามารถที่ มันจะเฉียงมาแบบนี้ ซึ่งทำให้เห็นจาก ด้านข้างได้ด้วย ไม่ใช่แค่เห็นจากด้านหน้า รถสวนมาเอ้ยจะเลี้ยวไม่ใช่เห็นจากด้านข้างด้วยนะครับ ดังนั้นมิติของไฟต่างๆ ในการแสดงผลให้เห็นเนี่ยทั้งเวลากลางวันและกลางคืนเนี่ยเรื่องของความเป็น LED แบบนี้มันจะชัดเจนมากๆ โดยรวมของตัวรถนะครับ อย่างที่บอกเขาเป็นหน้าตารถสไตล์คลาสสิกสกูตเตอร์คลาสสิกสกูตเตอร์ หน้าตาของเขา ให้ดูเหลี่ยมมุมนะครับ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะชอบกันหรือเปล่า นะแต่สำหรับผมเนี่ยผมก็ดูแล้วก็ เห็นแวบแรกก็ต้องบอกว่าดึงดูดสายตาได้ดีทีเดียวนะครับ ข้างหน้าชุดสีพลาสติกอย่างนี้นะครับ แล้วก็ให้มาดู โช้คอัพก็เป็น telescopic คู่นะฮะแล้วก็เป็นข้างหน้าเป็นดิสเบรก นอกจากเบรกหน้าที่เป็นดิสเบรกแล้วเนี่ยตรง hub motor ของล้อหลังเนี่ยด้านขวาก็จะมีดิสเบรกหลังมาให้ด้วยแบบนี้นะครับ ก็เป็น คาลิเปอร์ ปั๊มเดี่ยว นะครับปั๊มล่างคราวนี้ก็จะเป็นปั๊มเดี่ยวนะพิกัดของเขาเนี่ยมันจะอยู่แถวแถวรถ 110 ถึง 125 นะครับ ดังนั้น ตัวเบรกเนี่ยตามกฎหมายแล้วเขาก็ยังสามารถที่จะใช้เป็น CBS หรือตัว Combine Brake ได้ก็คือมีการกระจายแรงเบรก ไปทั้งเบรกหน้าและก็เบรกหลัง ช่วยให้การเบรกเนี่ย ชัดเจนแล้วก็แม่นยำแล้วก็หยุดรถได้ดียิ่งขึ้น มาดูสิ่งสำคัญของ รถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าหรือว่า EV กันบ้าง EV เนี่ยจุดสำคัญของเขาเลยครับ ก็คือเจ้า hub motor Milano มาพร้อมกับ hub motor ที่ล้อหลังนะครับ ขนาด 4,000 วัตต์ ซึ่ง hub motor เนี่ยมันก็คือการเอามอเตอร์กับตัวล้อเนี่ยอยู่ในชิ้นเดียวกันเลย นะครับ ดังนั้นการส่งกำลังเนี่ยก็จะมาจากล้อหลังโดยตรง ซึ่งจะต่างกับ ระบบของมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าก็จะมี hub motor แบบนี้ หรือว่าเป็น mid drive ก็คือมอเตอร์อยู่ตรงกลาง แล้วก็ส่งกำลังไม่ว่าจะผ่านสายพานหรือโซ่นะครับ ซึ่งมันจะมี loss แต่ว่าถ้าตัว hub motor แบบนี้ข้อดีของเขาเนี่ยคือเขาแทบจะไม่มี loss เลย เพราะว่ามันขับจากล้อหลังโดยตรงเลยนั่นเอง อ่ะทีนี้มีมอเตอร์แล้ว เราก็ต้องมาพูดกันถึงแบตเตอรี่ เบาะเปิดมา อันนี้ก็จะเป็นอะแดปเตอร์ที่เขา แถมมาให้นะครับ output 10 แอมป์ไฟจะเข้าแบตเตอรี่ประมาณที่ 10 แอมป์ต่อชั่วโมงในการชาร์จ นี่ครับ หัวชาร์จเขาจะเป็นแบบนี้ เห็นไหมใหญ่แน่นหนาปลอดภัยเบิ่มดูแล้ว งานเกรดดีมากๆนะครับ แล้วก็สามารถที่จะ ถอดออก เพื่อ ยกแบตเตอรี่ไป ชาร์จได้ ในกรณีที่ อยู่ในสำนักงานที่เป็นตึก หรือว่าอยู่ในคอนโดหรืออยู่ในบ้านที่ไม่ต้องการ ที่จะชาร์จตรงที่จอดรถ เราสามารถที่จะ เอาออกไปชาร์จข้างนอกได้นะครับ แล้วก็ ช่องเก็บของใต้เบาะเขาก็จะเหลือนิดนึงถ้าสำหรับผมเนี่ยก็จะเอาไว้พวกแบบ เสื้อกันฝนอะไรพวกนี้ในช่องพวกนี้ อันนี้ก็คือมุมของช่องเก็บของใต้เบาะลืมบอกไปสเปคแบตเตอรี่ของเขาก็คือ 72 โวลต์ 44 แอมป์อาว นะ72 โวลต์ 44 แอมป์อาวเราได้ออกไปบนถนนนะครับ ทดสอบการวิ่งจริง location ที่เราใช้ในการทดสอบเนี่ยก็คือที่พัทยา ก็จะเป็นการวิ่งใช้งานในเมืองตามรูปแบบของรถที่มันถูกออกแบบมา ส่วนใหญ่ก็ EV เนี่ยเพื่อนๆจะซื้อไปใช้งานในเมือง ขี่จากชานเมืองเข้ามาทำงานใจกลางเมืองอะไรพวกนี้ ไปเช้าเย็นกลับหรือว่าอาจจะใช้เป็นรถส่งของ Delivery อะไรต่างๆ ดังนั้นลักษณะงานเนี่ยเขาจะอยู่ในเมืองมากกว่านะครับ ที่พัทยาเนี่ยผมว่าเป็น location ที่เหมาะจะทดสอบอะไรหลายๆอย่าง เราลองวิ่งขึ้นเขาตำหนัก ขึ้นทางสทรขึ้นไปจุดชมวิวว่า ความชันประมาณนี้ แล้วก็ความยาวของทางลาดชันประมาณนี้ มอเตอร์มันสู้ไหวไหมก็ต้องบอกเลยว่าสบายมากๆนะครับ แล้วก็นอกนั้นเนี่ยไม่ต้องห่วงเลย ระยะทางเคลมที่เขาเคลมไว้ก็จะอยู่ประมาณ 70 ถึง 100 กิโลเมตรต่อ 1 การชาร์จ ใช้คำว่าต่อ 1 การชาร์จนะครับ แล้วก็ 70 ถึง 100 กิโลเมตรเนี่ยก็จะอยู่ที่ข้อมือของเพื่อนๆแต่ละคนด้วย มีปัจจัยหลายอย่างที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของอัตราสิ้นเปลืองแบตเตอรี่ และก็ระยะทางที่ทำได้นะครับ มันอยู่ทั้งเรื่องของโหลดของรถ โหลดก็คือน้ำหนักที่บรรทุกนะครับ ยิ่งมีน้ำหนักบรรทุกเยอะ ยิ่งใช้กำลังไฟเยอะขึ้นในการขับเคลื่อน ยิ่งพื้นผิวก็มีส่วน ความลาดชันอะไรต่างๆ พวกนี้ก็มีส่วน และโดยเฉพาะความเร็วที่ใช้ก็มีส่วน บางคนจะถามว่า เอ๊ะ แบตเต็มวิ่งได้เท่าไหร่ มันอยู่ที่ว่าความเร็วที่คุณใช้อะและพฤติกรรมการใช้คันเร่งด้วย ไม่ใช่ว่า 60 60 มันไม่มี 60 ตลอดเวลานะครับ มันจะอยู่ตั้งแต่ 30 20 60 ขึ้นไปอย่างเงี้ย การขี่ในเมืองผมว่ามันจะอยู่ประมาณนี้ บางครั้งเราอาจจะชูดไปได้ถึง 80 ซึ่ง 80 เนี่ยก็จะเป็นความเร็ว top speed ที่เขาเคลมไว้ว่าจะทำได้ 80 ถึง 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในโหมดที่เป็นโหมด 3 นะครับ โหมด 1 จะวิ่งอยู่ประมาณสัก 40 กว่าๆ 45 โหมด 2 จะวิ่งขึ้นไปที่ 60 ประมาณนี้ แล้วก็โหมด 3 ก็จะปล่อยไหลยาวไปได้ถึง 80 ถึง 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ขึ้นอยู่กับปัจจัยต่างๆ อย่างผมเนี่ย น้ำหนักอย่างผมเนี่ย ผมว่าก็น่าจะได้สัก 80 นะครับเพื่อนอีกคนหนึ่งที่น้ำหนักตัวปกติเลย ผอมๆลีนๆเขาบอกออกไปวิ่งได้ประมาณ 90 นั่งวิ่งชนลมธรรมดาปกติเลยนะครับ นี่ก็คือ performance ของมอเตอร์กับแบตเตอรี่ อย่างที่บอก แล้วก็ถ้าอยากได้ความเร็ว top speed จริงๆนะ ที่จะทำได้เนี่ย เราจะทำได้ในช่วงของช่วงที่แบตเหลือเยอะๆนะครับ 100% 90% 80% ช่วงนั้นเนี่ยกำลังไฟในแบตเตอรี่เนี่ยมันยังเหลือเยอะ แล้วก็เมื่อเวลาที่กำลังไฟในแบตเตอรี่ลดลงเหลือน้อยนะครับ ความร้อนในแบตเตอรี่สูงความเร็วอะไรต่างๆ พวกนี้มันก็จะถูกปรับเซตลดลงเพื่อความปลอดภัยในการ save อายุการใช้งานของแบตเตอรี่ ซึ่งต้องเข้าใจว่าแบตเตอรี่ลิเธียมพวกนี้มันเป็นเทคโนโลยีที่ค่อนข้างจะเป็นโน้ตฮาวที่มีความชัดเจนแล้วว่าเมื่อเปอร์เซ็นต์มันเท่านี้เท่านี้มันควรจะเป็นยังไง เราควรจะใช้งาน save แบตเตอรี่ให้ได้มากที่สุด เพราะว่าส่วนที่แพงที่สุดของรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าหรือรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยก็คือแบตเตอรี่ครับ แล้วก็ ตัวระยะทางที่เขาทำได้ความเร็วที่ทำได้ ทีนี้ก็ต้องมาพูดถึงอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นเรื่องของความสำคัญว่าเราเจออะไรในการทดสอบขับขี่นะครับ น้ำหนักตัวผมประมาณ 110 นะครับ เรียกว่า 110 เนี่ยนั่งลงไปบนตัวรถที่มี ground clearance อยู่ประมาณสัก 170มิลลิเมตรก็คือ 17เซนติเมตรก็คือความสูง จากใต้ท้องรถ ถึงพื้นนะครับอันนี้ตั้งขาคู่มันก็จะเห็นสูงหน่อยนะ ความสูงตรงนี้ถ้าโดยปกติเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ 17เซนติเมตรก็เป็นความสูงที่ ผู้หญิงก็ใช้ได้ ผู้ชายก็ใช้ดี แล้วก็ในส่วนของ ความสูงของเบาะ seat height นะครับ จากตรงนี้จนถึงพื้นเขาก็จะอยู่ที่ 75 เซนก็คือ 750มิลลิเมตรนี่ก็คือ seat height ของเขา นะฮะ นั่งคล่อมให้ดูดีกว่า ว่า เอาขาตั้งคู่ลงแล้ว ของผมเนี่ยสามารถวาง ได้เต็มเท้านะครับ ให้ดูเลย วางได้เต็มเท้าไม่มีส้นเลยนะ วางเต็มเท้าสบายๆสำหรับผมความสูงที่ตอนนี้น่าจะเหลือ 173 แล้วล่ะนะวางได้เต็มเท้า แต่เรื่องของความสูงเนี่ยบางทีบอกกันไม่ได้ เพราะว่า ช่วงขาของแต่ละคน สั้นยาวไม่เท่ากัน อันนี้เป็นเรื่องของสรีระของแต่ละบุคคล แล้วก็ช่วงน่องของแต่ละคนมากน้อยไม่เท่ากัน inseam ด้านในช่วงขาเนี่ย มันจะขึ้นอยู่กับ สรีระของเบาะ ตัวนี้ อย่างเบาะตัวนี้ผมมองว่าช่วยให้คนที่มีต้นขาใหญ่หรือว่าอ้วนเนี่ย สามารถที่จะ ยืดขาลงไปได้ง่าย ก็คือไม่ติดตรงนี้ ถ้าเบาะตรงนี้ กว้างขึ้นมาขาก็จะถ่างลงอีกนะครับ นี่คือเรื่องของความยาวของขาแต่ละคนกับมิติของเบาะรถที่มันจะช่วยหรือไม่ช่วย เบาะตัวนี้ช่วย แล้วก็เป็นเบาะ รูปทรงออกมาเป็นเบาะ2ตอน นั่งสบายนะครับ แยกกัน หน้าหลัง แต่จริงๆแล้วเวลายกขึ้นเป็นเบาะตอนเดียว แต่ถือว่าให้เบาะที่ใหญ่นั่งสบายสำหรับผมนะ เขามีมือจับกันตกให้ด้วย ตรงนี้ เห็นไหมครับ มีมือจับกันตก เอามือมาเกี่ยวแบบนี้ได้ แล้วก็ตรงนี้มี ร่องมีรูน็อตที่ทำไว้แล้ว ก็สำหรับดูแล้วสำหรับการยึดแหลกหลังเพิ่ม เขาก็น่าจะมีอุปกรณ์ตกแต่งต่างๆ ตามมา มาดูถึง เห็นไหมตรงนี้มีน็อตตรงนี้มีน็อตตรงนี้ ดูแล้วมีแหลก ถ้ามีแหลกวางเนี่ย ตำแหน่งของเขาก็ถือว่าแข็งแรงเลย แล้วก็ช่วงท้ายไฟท้ายนะครับ ไฟเลี้ยวสองข้างสีขาวแบบนี้ แต่ว่าเวลามันเปิดมาแล้ว มันไม่ใช่สีขาวหรอก มันก็ต้องเป็น สีส้มตามกฎหมายแบบนี้นะครับ แล้วก็ เบรก นี่นะครับ ไฟเบรก ก็ขึ้นชัดเจนสวยงามครับ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นพรายน้ำสะท้อนแสง ก็ให้มาทั้งพรายน้ำสีแดง แล้วก็พรายน้ำสีส้มด้านข้างแบบนี้ แล้วก็ที่ตัวยึดป้ายทะเบียนของเขาที่บังโคลนหลังเนี่ย แข็งแรงมาก ดูแล้วไม่มีแกว่งไม่มีกระพือเลยแน่นอน ช่วงล่างของเขานะครับ ยางทั้งหน้าหลังให้มาขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 12 นิ้ว แล้วก็เป็นยาง tubeless นะครับ ด้านหน้าให้มาขนาด 90/90-12 แล้วก็ด้านหลังเป็นขนาด 110/70-12 นิ้วเช่นกันนะ ก็ดูด้านหลังของเขาแล้วก็จะมีหน้ากว้างที่มากกว่า เพื่อรองรับกับมิติของตัวพักเท้าหลังของเขานะครับ ให้มาค่อนข้างดีเลย เป็นแบบปุ่มกดแล้วก็ดีดตัวออกมาแบบนี้ แล้วก็พับเก็บเขาได้เป็น soft close นะครับ ไม่ต้องใช้แรงเลย กดเนี่ยเราใช้ปลายเท้าเตะออกมาก็ได้นะครับ แต่ว่าเวลาเก็บก็เนี่ยดันเข้าไป มันก็จะดังกึก ทีนี้มันก็ล็อกอยู่แล้ว ทีนี้เรามาดู legroom ของเจ้า EM Milano กันบ้างนะฮะเนี่ย legroom นี่ขนาดผมก็ถือว่าตัวใหญ่ๆร่างมีนะ หักแฮนด์ขวาให้ดูสุดก็ไม่ติดนะครับ แล้วก็สิ่งที่ดีของเขาเลยก็คือ floorboard ที่วางเท้าของเขาเนี่ย มันเป็น floorboard แบบเรียบครับ เรียบแบบนี้เลย แล้วก็มียางกันลื่นให้ด้วย ดังนั้นการวางเท้าหรือว่าจะวางกระเป๋าเป้สัมภาระตรงนี้สามารถทำได้ แล้วก็ถ้ากลัวเป้ดิ้นไปมา เอาหูตรงนี้นะครับ ออกมาหิ้ว เขาก็จะรับน้ำหนักได้ประมาณไม่เกิน2โล หรือว่านอกจากเอาเป้วางจะแวะซื้อแกงแวะซื้ออะไรเนี่ย ตรงนี้ตะขอเนี้ยห้อยได้ประมาณ2โลนะครับ ทีนี้เรามาดู การเปิดลิ้นชักด้านล่างดูบ้าง ตรงตำแหน่งแป้นกุญแจนี้นะครับปลดขึ้น ที่ open นี่ฮะ ช่องซ้ายขวาเนี่ยก็เพียงพอจะใส่ได้เล็กนิดหน่อย ช่องนี้ผมมองว่าเนี่ย บางคนเอาใส่มือถือนะ อันนี้แล้วแต่ นะครับ แต่ว่าผมไม่แนะนำเพราะว่าตรงขอบตัวเนี้ย ดูแล้วยังไม่มียางกันน้ำส่วนผมเนี่ยถ้าเอาไว้อะไรผมจะเอาไว้พวกผ้าเช็ดรถ หรืออะไรก็ตามที่เราไม่ห่วงเรื่องว่ามันจะเปียกไม่เปียก ด้านของประกับแฮนด์ด้านซ้ายนะครับ ตัวนี้ เราก็จะเห็นในหน้าตารุ่นก็จะมีคล้ายๆแบบนี้ครับ ไฟสูงไฟต่ำไฟเลี้ยวซ้ายขวาแล้วก็แต่นะครับ ตัวนี้จะเป็น Cruise Control สามารถที่จะล็อกคันเร่งล็อกความเร็วได้ ส่วนประกับด้านซ้ายแอปพวกนี้ก็จะมาดูเรื่องของสวิตช์อะไรต่างๆ ไฟฉุกเฉิน หรือว่าไฟเลี้ยวที่เป็นกระพริบสองข้างพร้อมกันนะฮะ แล้วก็ park แล้วก็โหมดตัวนี้อ่ะมันทำงานยังไงฝากปุ่มพวกนี้ มาดูกันครับ อ่ะโอเค หน้าตาเรือนไมล์ของเขานะครับ ก็จะเป็นจอ TFT สีผมจะไม่ผิดก็คือ 14.5 เซนติเมตรนะครับ มีวัดรอบให้ด้วยนะ <laughs> ว่ารอบของมอเตอร์เท่าไหร่ อันนี้คือความเร็วนะครับ ดูแล้ว สามารถเซตได้ แล้วก็ตอนนี้มาอยู่ในโหมด P ก็คือโหมดจอด ดังนั้นโหมดจอดเนี่ยเราบิดคันเร่งอ่ะมันจะไม่ไปนะครับ ตอนนี้มันก็คืออยู่ในโหมด safety อยู่ โหมดเขาจะมีทั้งหมด 3 โหมดอย่างที่บอกโหมด 1 โหมด 2 โหมด 3 นะครับ แล้วก็สามารถทำความเร็วได้ตามโหมดของเขาโหมด 1 ไม่เกิน 45 แถวๆนั้นแหละ แล้วแต่แต่ละคนมันอาจจะไหลไปได้อีกหน่อยนึง โหมด 2 แถวๆ 60 แล้วก็โหมด 3 ก็จนสุดคันเร่ง 80-90 แล้วแต่น้ำหนักแล้วก็โหลดนะครับ อันนี้ก็จะบอกเปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่ว่าเหลืออีกกี่เปอร์เซ็นต์นะ ถ้าถึงขีดแดงแล้วเนี่ยก็ พยายาม safe ๆหน่อยละกันนะครับ อันนี้ก็คือระยะทางรวมที่ทำได้นะฮะ แล้วก็เดี๋ยวให้ดูดีกว่าว่ามันเปลี่ยนโหมดยังไง ต้องเอาขาตั้งลงก่อนนะครับพอเอาขาตั้งลงแล้วเนี่ยมันก็จะอยู่โหมดที่เราใช้ครั้งสุดท้าย ล็อกกลับมาโหมด1ครับ โหมด2โหมด3กลับไป P โหมดครับถ้าโหมด3เนี่ยไม่ว่าโหมด1 2 3เนี่ยถ้าเราปิดคันเร่งตอนนี้อยู่ที่โหมด3นะครับบิดคันเร่งแล้วรถมันจะขึ้นที่ไปข้างหน้าเลยนะ ออกตัวก็ถือว่าเร็วเลยทีเดียว แต่ว่าถ้า สลับกลับไปที่โหมด P โหมด P แบบนี้นะครับ บิดคันเร่งจะไม่ไป แต่ถ้าเราสลับกลับไปที่โหมดอะไรก็ตามนะครับมันจะมีคำว่า ready ขึ้นอันนั้นหมายความว่าเมื่อบิดคันเร่งรถจะพุ่งไปข้างหน้าแล้วนะอันนี้ก็คือโหมด safety ของเขา ถ้าเราไม่ใช้ก็กดมาไว้ P ป้องกันเด็กๆ <laughs> นะครับ จากการทดสอบขับขี่บนถนนจริงและการใช้งาน ในเมืองที่ ต้องบอกว่า <laughs> เมืองไทยเนาะสภาพถนนมันก็ไม่ได้เรียบกริบตลอดเวลายิ่งถ้าใครเคยมาวิ่งในพัทยาเนี่ยเส้นทางที่เราใช้เดี๋ยววิ่งกันทั้งบนเขาตำหนัก ลงไปพัทยาใต้ลงไปแหลมบาลีไฮ แล้วก็วิ่งลงไปหาดจอมเทียนวิ่งเส้นจอมเทียนสาย2เรียกได้ว่าเจอสภาพถนนทุกรูปแบบทั้งคอนกรีตทั้งลาดยางทั้งผิวดีไม่ดีเรียบไม่เรียบขรุขระอะไรต่างๆเจอหมดช่วงล่างตัวนี้สำหรับเกรดที่เป็นสกูตเตอร์นะครับ ข้างหน้าเนี่ยผมถือว่าให้มาโอเคเลยดูซับแรงกระแทกได้ดีนะครับแต่ส่วนข้างหลังเนี่ยก็เป็นโช้คอัพคอยล์สปริงคู่ ข้างหลังตัวนี้ผมให้ คะแนนค่อนข้างดีนะสำหรับสกูตเตอร์ที่เป็น hub motor ที่ล้อหลังนะถ้ามี 10เนี่ยผมจะให้อยู่ประมาณสัก 7.5 แล้วก็ได้ข่าวว่าตัวพิเศษ เขาจะมีตัว limited ที่เป็นโช้คอัพของ YSS แถมมาด้วย 200 คันนะครับในงานน่าจะมีเปิดให้จองในงานนะสำหรับราคาตัวนี้ นี่ครับ เปิดมาใน Motor Expo ที่ราคานี้ เป็นไงครับ ราคานี้เพื่อนๆคิดว่าเป็นยังไง ถ้าสนใจถูกใจนะครับ ไปลองจับจองไปลองดูตัวจริง ไปขอลองขับที่ตัวแทนจำหน่ายต่างๆ ก็สามารถไปดูได้ที่แฟนเพจ Facebook ของ EM ที่ผมจะขึ้นไว้ให้ตรงนี้ ไปดูว่าสาขาที่อยู่ใกล้เพื่อนๆ ตัวแทนจำหน่ายที่อยู่ใกล้เพื่อนๆเนี่ยอยู่ตรงไหน โทรเข้าไปติดต่อว่ามีรถให้ทดลองขี่ไหมนะครับ ลองขี่ดูชอบใจถูกใจในเรื่องของคุณภาพเนี่ยอย่างที่บอกว่า EM เขาทำจำหน่ายในไทยมาหลายปี ขายไปแล้วผมว่าน่าจะมีเป็นหมื่นคันนะครับ รวมๆทุกรุ่นแล้ว ดังนั้นคุณภาพเนี่ยถือว่าเชื่อถือได้เลยทีเดียว แล้วก็สำหรับคลิปนี้ครับ Moto Moment แล้วก็ EM Milano ที่มาเปิดตัวกันในช่วง Motor Expo นี้ หวังว่าเพื่อนๆจะได้ประโยชน์จากมัน แล้วก็ลองดูครับว่าสนใจหรือเปล่านะครับ วันนี้ Moto Moment ไปก่อนครับ สวัสดีครับ